นี่ครับ หาย อาการนี้ไม่เคยเจอนะครับ หายนะครับ สตาร์ท ง่ายด้วยครับ นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ สตาร์ทแทบไม่ได้นะครับ สตาร์ทเท้าก็ไม่ลงนะครับ ไม่รู้กำลังอัดมาจากไหนนะครับ โอเคครับ อย่ามองข้ามนะครับ นะครับ รู รูห้ารูนี้ตันแล้วก็ ตรงร่องแหวน ขวดน้ำมันนี่ครับคราบเขม่าเต็มนะครับ ลูกสูบของเขานะครับ อันนี้เอามา ให้เป็นตัวอย่างนะครับ ลูกลูกนี้ไม่ใช่ของเขานะ นี่ครับ สรุปก็คือ ลูกสูบสกปรกนะครับ อะไรที่เปลี่ยนเข้าไปก็เอาออกหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ใส่นะครับ ตรงนี้เป็น อะไรสำรองนะครับ โอเคครับ อาการแปลกๆนะครับ ทำเป็นวันนะครับ วันนี้ โอเคครับผม